ครับ
คุณผู้ชมคะพูดถึงทางเหนือแล้วอีกจุดหนึ่งนะคะที่ก็ได้รับผลกระทบที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำป่าหลากในพื้นที่มีบางช่วงบางจุดปิดเส้นทางการเดินศึกษาธรรมชาติด้วยคุณผู้ชมดูสิน้ำขนาดนี้เป็นเราก็ไม่กล้าแล้วนะคะ
อืม ครับ เออ
น่าดูสิคะไหลแรงมาก
โอ้ระวังนะ ครับ
ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะที่ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะปิดแล้วสำหรับเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ผาดอกเสี้ยวปิดชั่วคราวก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้น้ำมาเยอะมากฝนตกชุกแล้วดูสิคะน้ำแดงมาเลยนะคะเป็นน้ำป่าที่หลากลงมา
อืม
โดยเฉพาะบริเวณน้ำตกแม่กลางค่ะน้ำป่าหลากแรงมากจริงๆแม้ว่าล่าสุดเช้าวันนี้ระดับน้ำจะลดลงไปสามสิบเซนติเมตรแล้วก็ตามเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะน้ำป่าพอเขามาแล้วเขามาเร็วแล้วก็มาแรง
อืม
อุทยานออกประกาศเฝ้าระวังค่ะการเกิดวาตภัยอุทกภัยดินโคลนถล่มนะคะป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแจ้งเตือนค่ะไม่ให้ลงเล่นน้ำเด็ดขาด โดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่เป็นน้ำตกลำธารลำห้วยหลักหรือแม้แต่ลำห้วยสาขาแล้วก็ขอให้ผู้ที่อาศัยริมลำห้วยที่มีน้ำป่าไหลเนี่ยนะคะในบริเวณที่มีน้ำไหลก็แล้วกันไม่เฉพาะแค่น้ำป่าจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ในเขตอำเภอจอมทองที่แม่แจ่มให้เฝ้าระวังเรื่องน้ำท่วมด้วยส่วนคนที่ใช้ถนนทางหลวงจอมทองอินทนนท์ดอยอินทนนท์แม่แจ่มแล้วก็ขุนกลางขุนวางก็ต้องระวังนะคะผิวจราจรที่ลื่นแล้วก็ต้นไม้หักโค่นสำหรับ ราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมลำห้วยคือทางการบอกว่าเอาของขึ้นที่สูงไว้เลยค่ะจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
อืม ระวังนะครับ ช่วงนี้ไปเที่ยวไหน ดอยเขาอุทยานแห่งชาติน้ำตกต่างๆ เช็คดีๆ
ใช่
บางทีเนี่ยเขาอาจจะติดป้ายเขาอาจจะประกาศเตือน แต่ว่าเราอาจจะไม่ทราบ
ค่ะ
แล้วก็ดุ่มๆเข้าไป
บางจุดปิดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยประกาศปิดแล้วอย่างเงี้ย
นะ ใช่
เดี๋ยวจะเสียเที่ยวนะคะ
ระมัดระวังไว้ให้ดีๆ
เสียเที่ยวไม่เท่าไหร่อันตรายนี่แหละเนาะ
ถูกต้องครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย